อริยสัจสี่จากปฏิบัติเนี่ยกรณีของนิโรธอริยสัจ ep สองเนี่ย ซึ่ง อี พี แรกเราก็ได้เล่าไปแล้วนะว่ามันเป็นตัว intro ระหว่างว่า มันเกิดมันมีสภาวะมันเป็นลักษณะยังไงเนี่ยมันเป็นลักษณะของ อริยสัจคราวนี้มาดูตัวของมันที่ว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นมาอย่างไง แล้วมันเป็นสภาวะเป็นยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็มี หลายช่องหลายครูบาอาจารย์แล้วก็ที่เขียนกันไว้ในตำรุงตำราหรือว่าในแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็เขียนกันไว้เยอะแยะไป ก็คราวนี้เนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าไอ้ ใครพูดถูกหรือใครพูดผิดบางคนก็ใช้ว่าใช้คำนั้นไม่ใช้คำนี้เลยไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ คำเรียกชื่อของมันแค่นั้นเองนะเป็นชื่อของมัน มันไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงของมันมันจะเหมือนกัน นะมันจะมันจะรู้ได้เลย ตัวจริงของมัน จิต รู้เห็นเท่าเท่าทัน การรู้เห็นเท่าทันจิต มัน การรู้เห็นเท่าทันจิตเนี่ยมันเป็น ถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเคยเห็นไอ้ตัวเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไว้ที่มันปีกมันหมุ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 นอ่ะถ้า ดวงตาของเรามันไอ้มันหมุนหมุนความเร็วเท่ากับดวงตาของเรา เราจะเห็นว่ามันปีกมันไม่หมุน อ่าถ้ามีใครถ้า ถ้ามีใครสังเกตดูนะเห็นว่าเครื่องบินมันหมุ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 นอ่ะลักษณะที่มันหมุนหมุนอย่างนั้นถ้ารอบมันได้กันกับไอ้กับตาของเราเนี่ย นะคือประมาณสักยี่สิบสามสิบเฟรมต่อต่อวินาทีเนี่ยมันจะเห็นว่าปีกมันไม่หมุนเนี่ยเหมือนกัน อันนี้คือคือการเห็นทัน เมื่อเห็นทันมันจะ มันจะเข้าใจว่าโอ้อันนี้มันมันเป็น มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง จิตมันเป็นของมันอย่างนี้เนี่ยถ้ามัน ถ้ามันเป็นสภาวะนิโรธอย่างเงี้ยนะเอ่อ มันเป็นสภาวะที่ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับมันเร็วมากเราเห็นทันความเร็วของมันเลยนะ กระดับกระดับกระดับเราเห็นทุกอันเลยไม่ว่าเก็บก็เลยเห็นมันเป็น ถ้าภาษาสมัยใหม่เรียกว่าเป็น layer ว่าอันนี้นะเป็นอันนี้เป็นแถบเสียงอันนี้เป็น แถบวิดีโอนะที่มีความเคลื่อนไหวมีต้นไม้มีโอเห็นไประดับของพิกเซลเลยอ่ะนะประมาณอย่างนั้นนะ <laughs> มันก็จะเป็นตัวที่ เอ่อถ้าเปรียบเทียบ ที่พระพุทธเจ้าท่านคนที่ บรรลุแล้วเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่าเอ่อ มันเหมือนกับหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด นะ เอ่อบอกทางแก่คนหลงทาง จุดประทีปในที่มืดนะความสว่างเนี่ยไล่ความมืด คือปกตินี่เราจะไปอยู่ในโลกเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดก็มีเอ่อ ไอ้ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีทุกข์มีสุขอันนี้คือลักษณะของโลกนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเราเห็นเราเราเห็นไอ้ไอ้ทันจิตเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้ไอ้ยศเสื่อมยศเป็นอย่างนี้ลาภเสื่อมลาภคือเห็นตัวของมันเราไม่ได้ไปเข้าไปเป็นตัวของมันนะ เราจะเห็น อันนี้คือสภาวะของมันหลายคนหลายช่องอาจจะพูดถึงเรื่องของโอ้มันมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่ามันสว่างอย่างนั้นอันนั้นมันก็เป็นมันก็เป็นอาการของมันนั่นแหละอาการของสภาวะนิพพานนี่แหละ คือนิพพานเนี่ยมันมันแปลว่ามันไม่ไปต่อคือมันเห็นแล้ว คุณจะเอ่อมันไม่ไปเกิดต่อไหนคือมันเราไม่ต้องไปไปปรุงมันต่อก็ได้หรือว่าเราจะใช้มันต่อก็ได้ คือเราเห็นทันมันคิดอ่ะเห็นทันความคิดอ่ะเรียกว่าเอ่อสังขารเนี่ยมันคือ มันวิสังขารคือเราเห็นแจ้งในการคิด มันคิดอะไรอยู่เราเห็นเลยเราเรารู้ทันเลยว่าโอ้อันนี้มันความเห็นแก่ตัวนี่หว่าอันนี้ไอ้โลภนี่หว่าอันนี้อยากได้ของเขาอันนี้เอ่ออันนี้ว่าตัวเองสูงขึ้น อันนี้ว่าตัวเองดีกว่าเขาอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้เป็นสภาวะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวิสังขาร หรือว่าปฏิเวทก็คือเอ่อถ้าใคร ดูตามกระแสปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมที่ บอกเล่ามาว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาเวทนามาจนถึงเอ่อเอ่อสลายนะปัจจยาผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนา พอมันผัสสะปุ๊บเนี่ยมันปัจจยาเวทนาพอถึงเวทนาแล้วมันไม่ไปต่อ เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิเวทเวทะ ปฏิเวทคือมันไม่ไปต่อ มันอยู่แค่ปฏิเวทแล้วมันก็กลับไปมันก็ว่าทวนกระแสคืนอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าวิมุตติความเห็นแจ้งก็เล่าใน อี พี หนึ่งไปบ้างพอสมควรแล้วก็คือ เอ่อขั้นเห็นแจ้งเนี่ยมันไม่ใช่สว่างแบบไอ้ ที่คนเข้าฌานเขาเข้าไปแล้วเขาเห็นความสว่างในในนั้นมันเป็นแค่ความคิดแต่นั้นนะมันอยู่ในมันอยู่ในจิตอยู่นะ มันไม่ใช่สว่างแบบมันสว่างมันคือสว่างแบบเข้าใจ แบบเห็น เห็นว่าเออจิตมันเกิดดับ ไปเห็นมันจิตมันเกิดดับเราไปเห็นทันนะ อันนั้นน่ะ หรือว่าพอพูดถึงว่าเป็นการบรรลุธรรมอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยว่าเป็นการบรรลุธรรมอย่างเงี้ยน่ะ หรือว่าจะเป็นการอุปมาก็เป็นการข้ามฝั่งอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันมันมีศัพท์อยู่เยอะแยะแต่ว่ามันเป็นสภาวะเดียวกัน ผู้ที่เข้าไปถึงเนี่ยมันเป็นสภาวะเดียวกันแต่ว่าพอออกมาพูดเนี่ยมันแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็น สาวกของพระพุทธเจ้าที่มาพูด นะครับ ท่านโมคคัลลานะท่านอะไรต่างๆที่มาพูดเนี่ย ก็พูดไม่เหมือนไม่มันก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ใช้คำของพระพุทธเจ้าเป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐานซึ่ง มันก็จะไม่เกิดความสับสน พระสารีบุตรเองท่านก็มามาอุปมาซึ่งมันก็อุปมาไอ้อย่างเอาไม้พิงกันอย่างเงี้ย เอ่อไม้พิงกันมันมันต้องอยู่ด้วยสองอันอย่างเงี้ยมันคือมันแล้วประสบการณ์ของแต่ละคนที่จะมาผู้บรรลุธรรมแล้วก็จะมามาบอกธรรม แต่ว่า เขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมแล้วมาบอกเรามันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับเรารู้เองเราเห็นเอง สิ่งที่จะต้องทำคือเราต้องไปทำเองแล้วเห็นเองสิ่งที่พูดนี่คือพูดให้ไปทำแล้วก็จะเห็นเอง จิตของเราจะเห็นทันทันจิต มีจิตเท่านั้นที่จะทันจิตไอ้ความเร็วเร็วมากเร็วกว่าแสงเร็วกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเร็วมากเลยเออเห็นสิ่งที่จะเห็นทันคือจิตต้องเห็นทันจิตนะ แล้วมันจะเห็นทันได้ยังไงก็เริ่มตั้งแต่ ทุกข์กันรู้ทุกข์เนี่ยเรารู้ทุกข์เนี่ยรู้ทุกข์เนี่ยกำหนดรู้ทำกรรมฐาน ทำกรรมฐานหากรรมฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มาก่อนเสร็จแล้วก็จะมาเห็นวิชาอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังใน กรณีของ ทุกข์สมุทัยนะ คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นเห็นวิชาเนี่ยเราจะเห็นต้นเหตุของมันถ้าเราเอ่อถ้าเราไม่เห็นเหตุของมันเขาเรียกว่าอวิชชา คือไม่เห็นเหตุของมันมันยังมืดอยู่ไม่เห็นเหตุของมันมันยัง โลภโกรธหลงมันยังอยู่ในนั้นอยู่แต่เมื่อไหร่ที่มันสว่าง เราไปเห็นมันเห็นการทำงานของจิตเห็นทำงานของจิตเป็น layer หรือไม่ก็ อย่างสภาวะนิโรธาเนี่ยพระพุทธเจ้าหรือว่าอยู่ในบาลีนี่ก็บอกว่ามันเหมือนกับเราสาดน้ำโสโครกขึ้นไปบนฟ้า ฟ้าก็ยังอยู่ น้ำโสโครกก็ยังอยู่แต่มันไม่ติดกัน เนี่ยมันไม่ติดกันมันจะเป็นมันจะเป็นสภาวะอย่างนั้นเนี่ย <laughs> อันนั้นคือคืออุปมาแต่ว่าสิ่งที่เราเข้าไปดูจริงๆแล้วเราจะเข้าใจได้เองเมื่อคุณเห็นมัน <laughs> อันนี้เนี่ยคือตัวตัวนิโรธะ ep สองนี่ที่จะเล่าให้มาคือเป็นสภาพสภาพที่มัน มันสมบูรณ์แล้วก็คือมันเห็นแจ้งชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นสภาวะที่ จิตไปเห็นทัน เห็นทัน ทุกอันคือสติของจิตนี่แหละจะไปเห็นทันจิตทำงาน ทุกขบวนทุกเฟรมคือเห็นกันทุกเฟรม ดังที่หลวงพ่ออัดเนี่ยมันใช้ไอ้ ยี่สิบห้าเฟรมต่อต่อวินาทีเนี่ยมันเห็นทุกเฟรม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 เลยแต่สติไปเห็นทุกเฟรมอย่างนั้นเลยนะ เพราะนั้นเอ่อคนที่ คนที่บรรลุธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเอ่อพอพอพอบรรลุธรรมเสร็จแล้วเขาก็จะเห็นของเขาเนี่ยเขาบรรลุของเขา เหมือนกับถ้าเป็นผู้ที่ปฏิบัติใหม่คุณแยกกายกับจิตให้ได้ก่อน คืออยู่ในภาวะของการทำกรรมฐานเนี่ยเมื่อไหร่คุณแยกกายกับจิตได้เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าถอดจิตออกจากตัวตัวตัวเราตัวเราเองไปนะ มันไม่ได้ถอดออกไปอย่างนั้นมันคือเราเดินไปเลยหรือว่าเราทำอะไรอยู่แล้วแต่มันจะเห็นอันนี้คือกายนะรู้เลยว่าเอออันนี้อ่าเย็นร้อนอ่อนแข็งนี่คือกายแล้วไอ้สิ่งที่มันรบกวนนั่นคือจิตแล้วมันเห็นของมันเองอันนั้นคือสภาวะที่เราแยกกายกับจิตให้ได้ เมื่อเราแยกกายกับจิตได้ในในไอ้ทุกขานิโรเอ่อทุกขานิโรเอ่อทุกขาริยสัจแล้วอันที่สองคือคุณจะมาเห็นจิต มาเห็นจิตคำทำงานคือคราวนี้จะเห็นว่าจิตมันมันทำงานยังไงเออเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาเออเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ปุ้งแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นมาก็เรียกว่าวิชาสามอันนี้ก็จุตูปปาตยาไอ้แรกก็นี่บุเพนิวาสานุติญาณจุตูปปาตญาณแล้วก็อาสวัคยญาณเมื่อเห็นอาสวัคยญาณจนแจ้ง จนชัดเจนแล้วอันนี้เขาเรียกว่าวิมุตติวิมุตติญาณวิมุตติ เอ่อเป็น เป็นการเห็นว่าเอ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับก้อนเมฆที่มันลอยไปหรือมันเราไอ้มีสติ ที่มันเป็นฉากหลัง ที่มันเป็นฉากไอ้แล้วทำให้เกิดรูปถ้าเราไม่มีสติมันก็จะมี มีจิตหรือมี แสงเนี่ยส่องไป แสงเนี่ยส่องไป เอ่อแต่ว่ามันไม่มีตัวฉากรองรับคือมันไม่มีสติ ไม่มีฉากรองรับเราก็ไม่เห็นภาพนั้น เราก็ไปเป็นมันเราก็ไปเป็นไปอยู่ไปอยู่กับมันก็เรียกว่ามืดอันนั้นคือภาวะสภาวะมืดอ่าที่บอกในบาลี ที่ท่านพูดไว้นี่มีจักขุงอุทปาติใช่ไหมจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาตปาติวิชาตปาติอโลโกตปาติ คือพอ พอคุณเห็นแล้วคุณจะเห็นเข้าใจว่าโอ้มันอโลโกคือมันสว่าง อ่าอย่างนี้เนี่ยคือมันเกิดอยู่ในภาวะจิตของเราอ่าอันนี้อยากจะให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ได้ทำความเข้าใจ อ่าแล้วก็ต้องปฏิบัติแล้วเข้าไปเห็นนะ <laughs> คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งมาทางนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเองของครูบาอาจารย์ที่มาสอนหรือว่าของที่เขาพามันไปค้นคว้าโดยใช้ เอ ไอ เอ ไอ มาทำเป็นอ่า YouTube ทุกวันนี้เกินไปหมดเนี่ย อันนี้ก็เป็นมันเป็นแค่เอ่อ สุตตมยปัญญากับจินตมยปัญญา สุตตมยปัญญากับจินตมยปัญญา ก็คือมันอยู่ในความคิดความเห็น ของเขาเองก็แล้วแต่ของหลวงพ่อเองก็แล้วแต่ของอยู่ในพระไตรปิฎกก็แล้วแต่ของอยู่ในอะไรก็แล้วแต่นะที่เราไปอ่านไปเรียนรู้มาเนี่ยซึ่งมันอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันเป็นความคิดอยู่ มันเป็นความคิดเนี่ยมันไม่เป็นมันไม่เป็นสภาวธรรม <laughs> คุณจะต้องเข้าไปเอ่อ เอ่อคือต้องทำ คือลักษณะคือต้องทำอริยสัจสี่นะ ไม่ว่า เอ่อทุกข์มาสมุทัยแล้วมานิโรธเนี่ยไอ้ตัวนิโรธถึงจะเกิดขึ้นไอ้นิโรธเนี่ยเป็นผลนะ เป็นผลของเป็นผลของไอ้ไอ้ไอ้ที่ปฏิบัติมาเป็นผลของเป็นผลของมรรคด้วยนะซึ่งไอ้ที่ทำกรรมฐานน่ะมันคือการทำมรรคเนี่ยไอ้ตัวสรุปคือสุดท้ายคือมรรคคือคุณต้องเดินมรรคคุณถึงจะทำให้เกิดไอ้รู้ทุกข์อ่าคือการกำหนดรู้เนี่ยกำหนดรู้เนี่ยก็คือการเดินมรรคนี่แหละ เอ่อสิ่งที่เราเราเห็น อยู่ในสภาพของเราปัจจุบันเนี่ย คือถ้าใครปฏิบัติธรรมเนี่ยคือไม่ว่าจะรู้กำหนดรู้ทุกข์คุณก็จะเห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นมรรค คืออยู่ตรงไหนมันก็จะเป็นเป็นเหลี่ยมมันมันก็กล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมมันเป็นอันเดียวกันเพียงแต่ว่ามันจะพลิกทางไหนออกมาให้เราเห็น แค่นั้นเอง นะมันเหมือนกล่องสี่เหลี่ยม <laughs> มันไม่ใช่ว่าอันนี้มันเป็น ทุกขานิรสัตว์เด็ดขาดนะอันนี้มันเป็นสมุทัยเด็ดขาดอันนี้มันเป็นคือสภาวะของมันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเพียงแต่ว่ามันพลิกออกมาให้เราเห็นว่าอันนี้มันเป็น มีมรรคมากกว่าอันนี้มันเป็นสภาวะของนิโรธมากกว่าอันนี้เป็นสภาวะของ สมุทัยมากกว่าจนกว่าเราจะเข้าไปเห็นชัดเจน ถึงขั้นอรหันต์นะคือ จิตของมันทำของมันเองอรหันต์เนี่ยแปลว่าเราไม่ต้องเป็นลงมือทำ แต่ว่าถ้าหากว่ายัง เป็นกำหนดรู้ทุกข์เป็นกรรมฐานอยู่หรือว่า มาเห็นจิตในสมุสมุทัยอยู่เนี่ยอันนี้ยังกระทำอยู่นะ ถ้าไม่กระทำถ้าไม่กระทำก็ต้องเป็นนิโรธละ นิโรธนิโรธนิโรธคือเราไม่ทำ จิตของมันเกิดขึ้นมาเอง มันเป็นของมันเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง <laughs> เอ่อยืมสำนวนท่านพุทธทาสมันเป็นเช่นนั้นเองถ้าคุณเห็นสิ่งเนี้ย มันถึงจะ นิโรธะมาหรือว่ามันจะเห็นแจ้งหรือว่าบรรลุธรรมหรือว่าเราข้ามฝั่งได้อันนี้คือนี่คือสภาพของของการ นิโรธหรือว่าสภาวะที่มันเป็นอริยสัจสี่หนึ่งที่มันเป็นผลของการปฏิบัติ อันนี้เป็น ep สองจะเล่าให้ให้ฟังที่ว่าตัวของมันว่าเป็นอย่างเงี้ย สภาวะเป็นอย่างเงี้ยตัวนิพพานคือมันไม่ไปต่อมันไม่เกิดต่อวิสังขารคือมัน คือเราเห็นมันคิดอ่ะ อันนี้ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ ฟังไว้ก่อนถ้าหากว่าใครยังไปไม่ถึงก็ยังไม่เป็นไรหรอกเพื่อฟังไว้ก่อนแล้วคราวนี้เนี่ยมัน อาจจะเห็นแวบๆนะนิพพานแบบ ชั่วคราวอย่างเงี้ยนะอาจจะใครทำไประยะหนึ่งแล้วอาจจะเห็นได้แวบๆว่าเออเฮ้ย มัน มันเข้าใจอ่ะมันเห็นนะมันเข้าใจเลยอย่างเงี้ยนะก็หมายนะ มาเราเห็นจิตว่าจิตมันทำงานอย่างเงี้ยมันมันจะเข้าใจแล้วเห็นเลยว่าโอ้อันนี้มันเกิดอย่างงี้มันจะเป็นถ้าหากว่าใครมี สมาธิหรือว่า สติมีความหนาแน่นมากเพียงพอเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเหมือนกับความเร็วของรถไฟที่มันวิ่งไปอย่างเร็วเนี่ยแต่ว่าเราวิ่งเร็วเท่ากับมันได้เนี่ยเราก็จะเห็นความเร็วของมัน